อันนี้ของคุณบอย
โยมแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆอย่าไปซาวเงินอยู่ด้านหลังมาเสียบใส่ต้นนี้นะ
เดี๋ยวขยับมาวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวมันเป็น20นะธรรมาจะบอกให้ถ้าสาวออกมา ถ้าได้สาวสาวนี่มันคนละต้นกันนะ ร่วมยอดเบื้องคุณพ่อใหญ่บ้าน ได้ยอดเท่าไหร่จะให้ท่านพระอาจารย์ ญาณ เจ้าวาดหรือว่าประธานสงฆ์วัด เมตตาริยะ ศรีเมตไตร เมตตาธรรม คำจุนโลก ช่างมันคุณพ่อก็ต้องไปซุกมันเอาต่อกันเลย
ไม่มีเหรียญ
เอาต่อกันเลยต่อเป็นแถวเป็นแถวลงมา ลูกแม่ที่เจ้าเอาว่างลงเมื่อกี้นี่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ
เชิญนั่งเลยนะคะข้างบน อันนี้นี่จบแล้วอันนี้ให้คุณบอยนั่งกับคู่กับป้าเลยป้าพรลงแล้วค่ะ ป้าพรลงแล้วค่ะป้าพรถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเหลือแต่กรวดน้ำอะค่ะ ป้าน่ะนั่งกับลูกชาย ป้าพรเป็นลูกสะใภ้ลงมานั่งข้างล่าง
ยัง ไม่เสียบเลยกฐินต้นแรกยังไม่ได้อนุโมทนาบุญด้วยกัน ได้เท่าไหร่ยอดกฐินโคกสว่าง200,000
แสนสาหัส อาจารย์ถ่ายรูปนี้เลยนะคะต้องขยาย
ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์สายัน
ลงเฟซเลย
โอ้ท่านพระอาจารย์ ขออภัยครับท่านพระอาจารย์ยานผมขอโทษเป็นอย่างยิ่งครับ ขอโคจรบิณฑบาตกัน วันนี้ไม่ได้บิณฑบาต